ถังทอง ดีไหมลูก บีมขับครับบีมขับ น้องบีมออกมาเจอที่มา อ่าน้องบีมกับพี่ถังทองออกมาเดินเล่นหน้าหมู่บ้าน โอ้ถังทองเขาตื่นเต้นมากเลย ถังทองเคยมานะตอนนั้นน่ะ ลูก <laughs> ดมใหญ่ดมใหญ่ นั่งรถพามาเดินเที่ยว โดดลงน้ำไม่ได้นะมีคนลงไปนะ พี่ทอง
แต่ถ้าโดดทำยังไง
บีมบีม บีมอย่าให้ถังทองห้ามลงไปนะลูก กันไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดสราญยามเย็นริมน้ำบ้านโป่งครับ ครั้งที่แล้วเราไปฟิตวิลเลจแล้วก็วัดดอนตูม
ป๊า
แล้วก็นี่อยู่ริมน้ำบ้านโป่ง
ทำไมรู้สึกมันเงียบๆไปหน่อย
ก็คือแม่ค้าเนี่ยเขาไปขายของที่วัดดอนตูมกับฟิตวิลเลจหมดนะบีนะ
ใช่อาจจะมีบางร้านที่เขาไปไงก็เลย
ใช่แต่ก็ยังมีร้านค้าที่ยังอยู่นะ
ก็เลยเหลือ ไปเราก็
อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
อยากรู้ไหมเป้าหมายเราก็คืออะไร
คืออะไรเลี้ยงหนู
หาหาร้านหนูแกบบี้ให้เจอ
อ่ะไปไปไปดูตั้งแต่ต้นซอยก่อน อ่าร้านค้าก็ยังเยอะอยู่ครับนี่ร้านขนมจีนอ่ะปาเดี๋ยวเราเดิน ไปดูว่าบีมจะกินอะไรบ้าง
ไก่เหรอ
ใกล้อะไร
เราจะกินไก่
ร้านไหนอ่ะ
ที่เดินผ่านมา
อืม
ไก่แบบ
นี่ร้านน้ำปั่นนี่บีมซื้อประจำ พิซซ่า ซื้อสองชิ้นบีมอยากกินไก่ ก็ใส่ถุงไง สองชิ้นก็หยิบกล่องสองชิ้น ไม่ไม่หมดให้เขาถือกินไป
เดี๋ยวเอาน้องอันหนึ่ง
ไม่มีกระดูก
เออน่ากินเนอะ
หรือว่าหรือว่าจะเอาแถวบ้าน
อ่า ยี่สิบบาท
คนน้อยมีแต่คนน้อย
คนน้อย ของกินก็ยังเยอะอยู่นะนะบีนะ บีมมีปลาหมึกด้วย ครับบีมอยากกิน
อะไรนะ
มันฝรั่งชุบแป้งทอด เอาผงอะไรบีม
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิวครับผม ใส่ถุงแล้ว เฮ้ยลมเย็นดีนะ
บาย
เคยกินมาบีมเหมือนเฟรนช์ฟรายแหละ ระวังล้นระวังล้น ระวังล้น เอามือจับไว้ เออ
สรุปมือเปื้อนอยู่ดี
เป็นไงอร่อยไหมเต็มเต็มคำอืม อ่าไปเลยบีมาเดินเสียงดัง ยิ่งกล้าไปเลย เออ
ไม่มา
กระแตดิ
กระลอกอะไรกระแตอะไรตัวสีขาวๆก็มีนะกระลอก
จริงดิ นี่ครับ มะม่วงที่บ้านสวนของเราออกลูกแล้วครับเต็มเลย โอ้ ตอนซื้อที่ใหม่ๆยังไม่รู้ครับพันธุ์อะไรต้องรอออกลูกก่อนแจ๋วเลย สุกแล้วด้วย ลูกสวยเลยนี่ขนาดไม่ได้บำรุงนะ
อืมใกล้ปุ๋ยวะ
เหรอ
พี่ซื้อปุ๋ย
อืม เดี๋ยวต้องตกแต่งกิ่งครับ
ได้ปุ๋ยมาด้วยก็ลากมา
นี่ดูสิ กระลอกกิน แว่งเลย <laughs> นี่ ดูลูกนี้ดูกระลอกกินเหลือแต่เหลือแต่เม็ดเนี่ย จัดการต้นไม้รกๆโล่งไปเยอะครับ โอ้ยมีนกมาทำรังเพิ่มแล้วได้ยินเสียง รังไหม้ด้วยเขียวปือเลย รังสีเขียวเลย ถ้ารังเก่ามันสีพวกฟางพวกหญ้าจะเป็นสีเหลืองแต่นี้พึ่งสารเลยเนี่ย นกกระจาบ ทำเพิ่มหลายรังเลยนะร้องกันจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ มุมนี้ไม่ย้อนแสงครับมุมนี้ เพิ่งสร้างเลยนะนะนะมีตัวด้วย สวยเลยสร้างหลัง มีจ้างจ้างคนสวนมาใหม่ครับหนึ่งคนเป็นผู้หญิงให้มารดน้ำต้นไม้ ดูให้บีมมาเที่ยวบ้านสวนเขามาทำอะไรครับ ผมให้คุณมาเยี่ยมชมบ้านสวนคุณมานั่งเล่นแท็บเล็ต นกมันมาทำรังใหม่อะบีมรังสีเขียวเลยอะมันสานรังใหม่เออ
นี่ไงเอาเอาอันนี้ไปทำเป็นสีเขียว
คุณเปิดมีน้ำกินนะเปิดอย่างนั้นนะ หรือว่าเปิดไว้แล้ว
เนี่ย
เออ
เปิดไปแล้ว
<laughs> ยังกินได้เหรอนานแล้วนะ
กี่เดือนแล้วไม่รู้
<laughs> กี่เดือนแล้วเป็นเดือนละ อ่าลดให้ทั่วลดให้ทั่ว โว้เพิ่งสังเกต มะยม โอ้ ออกลูกเยอะมากครับโอ้ โอ้โห เนี่ยไปทำอะไรอร่อยครับเนี่ย โอ้มีทุกกิ่งเลยอะ
มะยมดอง
โอ้เยอะจริง สุดยอด ดกมาก โอ้โห เก็บไม่ไหวเลยครับ แม่บีไปสอยมะม่วงครับเดี๋ยวค่อยดูภาพกีฬามันๆนะครับ ล่วงลงมาตับ <laughs> บีระวังมะม่วงล่นใส่หัว ให้ปุ้ยสอยให้สิ เฮ้ยสอยเป็นเขาสอยเป็น โอ้เต็มเลยมะม่วง เพียบเลยครับ ลูกม่อนออกลูกแล้วครับ แดงเลย โอ้มะเฟืองไหนครับแม่บีเด็ดมาสิมะเฟืองนี่ไงลูกเนี่ยมันร่วงหรือมันยังไง
ไม่ร่วง
มันร่วงลงมาแล้วเนี่ยมะเฟืองเนี่ย
ไม่ใช่ออกจากต้น
เนอะ หุ้ย ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิเก็บดิ
โดนหนีบไปเปล่า
อี
อ๋อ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 
เอาลูกนู้นลูกนู้นลูกนู้นเหลือง
เอาอะ
เอา
ต้องกระโดด เออ
แต่เขาบอกว่าคนที่สักยันต์เขาห้ามกินมะเฟือง
ล้างก่อนนะ
หลายลูกเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่ค่อยเหลือง
อืม เนี่ยออกเต็มเลย อุ้ยกินไม่ทันเลยอ่ะเดี๋ยวไปวางขายหน้าถนนดีกว่า ห้าบาทสิบบาท นี่แม่ไปเก็บมะเขือเทศมา เหลืองแล้วแดงแล้วแดง
มีอีกหลายอย่างนะ มีมะเขือเปราะด้วย
อืมตรงนู้นครับสวนของเรา
พริกกำลังงามเลยสองแถว
แดดมันร้อนป้าเลยไม่ได้เดินไป
นี่อ่ะคุณกลางร่มไปดูเดี๋ยว
อืม ขี้เกียจไป
ถ้าไม่ นู่นน้องบีมกับป๊า เดินอยู่ <laughs> มาแล้วมาแล้วป๊ากับบีม <laughs> นี่แม่บีซูมนะเลยเห็นชัด เบม เบม <laughs>